สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีผู้ฮักความฮักความแพงฮักกันเด้อค่ะเด้อฮักกันแพงกันตัว มื้อนี้ได้เมนูมาฝากค่ะ โอ้ย มันลูกโดดข่อย แกงหน่อไม้ค่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้อยๆบัดเฮ็ดออกมาแล้วใส่เครื่องอันนั้นใส่นี่แล้ว มีหอยเชอรี่ค่ะใส่หอยเชอรี่มื้อนี้ ใส่เห็ดนางรมโอ้ยไม่เออก็ถูกแล้วเนี่ยเห็ดนางรมโอ้ยไม่ใช่เห็ดหูหนู โอ้ย ตัวนายเนาะอืมพุ่นน่ะ แซ่บๆ เห็ดหูหนูแห้ง ตอนเอามาแช่น้ำ คือจั่งน้อยๆบัด แช่แล้วบัดออกมาหลายแต่แช่แล้วก็ต้องได้ใส่แหละนะคะเนาะ บวบ ผักทอง แล้วก็ กระเจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบ หอยเชอรี่กรอบๆด้วยค่ะเด้อ บ่เหนียวค่ะ ฟักทองใหญ่ๆเอฟๆ อืมหวาน จางใส่ข้าวเบียร์ ชะอม พี่น้องคะ หนาวด้วยค่ะอังกฤษหนาว หนาวค่ะ ฝนตก เห็ดหูหนูกรอบๆกรุบๆแซ่บค่ะ กินร้อน บ่สำบายมาหลายมื้อแล้วค่ะ แต่กินได้ อากาศมันเปลี่ยนบัดนี้ฝนก็ตก เป็นฝนตกห้ำหัวเอา กลับมาบ้านผันบ่อาบน้ำสระผมก่อนที่แรกมันก็เลย ป่วย ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแน่แล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่บ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะ เอาเดี๋ยวเอาไข่ไปติดหมู่อีก เอาเท่าเลย ผม มันกับขนมจีนนะคะเนี่ยเดี๋ยว ค่อยกินตอนหลัง สดห่อนๆมันซวงกับบาดกัน ข้างนอกตอนนี้ก็ฝนตกนะคะเนี่ย ตกริ่งอยู่นั่นนะคะน่ะ ค่ะ อืม อืม อืมส่วงไข่ บ้านเฮาก็สิหนาวคือกันนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ทางเมืองไทยน่ะ หึ สิหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มหนาวบ่ หนาวเกี่ยวข้าว ปลาลงโอ้เผ็ด พริกเม็ดเดียว อืม อืมแซ่บค่ะ ขอกันค่ะ หน่อไม้แกงหน่อไม้แบบทุบเอาเด้อค่ะเด้อ ทุบเป็นตอนนี่ไงเอาบ่ได้ฝานนะ หมดนะ ว่าสิกลับเมืองไทยไปเกี่ยวข้าวอยู่เด้อค่ะ บอกกันเมืองไทยเด้อ สุผู้สุคนจักหน่อยนี่ล่ะน่ะเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ กลับไปเกี่ยวข้าว อืม อ่ะฮ้อน เพิ่นเลยค่ะเด้อฮ้อน อืม ในบักบวบมันมีน้ำเนาะโอ้ย เอ้อ น้ำหูน้ำตาก็สิออกแล้วเผ็ด กลับไปกินปลาขอน อืม กินแบบเมืองไทยอ่ะ อยู่นี่ก็หนาวอยู่แต่มัน หนาวคนละแบบกับเมืองไทย หอนเมืองไทยก็ จักหนาวบ่หนาวดอกบ่เห็นหนาวจักเที่ย มันยังได้ฮ้อนมื้อซั่น หน้าหนาวก็เลยเปิดพัดลม หอมหอมผักกาด หน่อไม้ แบบ แบบทุบ อืม อืมกรอบฮะ ไข่แตกแล้ว เพียงหน่วยเดียวไข่แตก มื้ออื่นก็คงจะหายแล้วล่ะค่ะ มันดีขึ้นแล้ว กินยาพารา กินได้แต่ยาพารา มันเป็นไข้อยากนอน นอนผันนอนบ่หลับเด้ค่ะ ออกไปเฮ็ดงานผันนั่งง่วง เพราะปานนั้นตั่วนะ คนเรานี่ก็ได้ เป็นไปอีกแนวหนึ่งเดียว ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สำหรับ ความรักความแพง แล้วคอมเมนต์มาดันช่องให้น้อยๆช่องน้อยๆก็ขอบพระคุณหลายๆ อืมอืม หวานกรุบกรุบ ทางไทยกับ ทางเหนือคือกันเนาะค่ะเนาะ หน้าเนี่ยทำไว้ ไปครับ โทษที่บอกบ่รู้เรื่อง ตอนนี้ก็บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยมืดแล้วเด้อค่ะเนี่ย ต้องฝนมันตกรินนำล่ะ พอทอดช่วง เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกกัน สี่ทุ่มก็ทันได้ตกดินอยู่ตะเว็นอืม อืม เป็นอันว่าสิกินกับขนมจีนจ้ะอืม ขนมจีน หาจานมากินใส่กัน ไม่อดก็น่ากินกัน มันละลวก ขนมจีนก็ได้ค่ะเด้อ กินตาเนี่ยมันจะไปอยู่ท้อง ท้องมันสิห่อง จังได๋ก็มากินได้เนี่ย อิ่มไว้แต่ว่ากินอีก เบิดมื้อ เป็นหมอน้อง กินผู้เดียวค่ะ กินเบิดมื้อกินจนเบิด บ่ได้ถิ่มเด้อค่ะบ่ได้ไม่เสียของถิ่มเด้อค่ะเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนาเนี่ยหาเงินยาก กินจนเบิดพู้นล่ะค่ะ โอ้ยซ่อนในบัด กินแยกเด้อค่ะเด้อ พอจะกินบ่เบิดมันสิเสียคือเก่านั่นแหละ ตั้งกินอีกกินได้เบิดมื้อเด้อค่ะเด้อ อืม ฮ้อน โอเค แซ่บ แกงหน่อไม้นี่เป็นเมนูที่ มักเด้อค่ะเด้อมักเมนูโปรดเมนูหนึ่ง แต่ว่าแล้วแต่ว่า เครื่องนะคะแล้วแต่เครื่องสิหาได้วันนี้มีฟักทองมาใส่ ก็ มีหัวหอยเชอรี่ ใส่ ว่าสิแกงใส่อีกระปูบ่มีค่ะ ไปร้านไทยแล้วบ่มีเว้ยบางแต่บ่มีขาย มันเบิดมันของเบิด อืม จับค่ะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำ จะอม ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณด้วยค่ะเด้อ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฮักแพงกัน นะคะเด้อ เมนูมื้อนี้แซ่บๆจ้ะ อุ้ยมึงบ่พริกหน่อย ขอบคุณนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้า ค่ะเด้อ ขอกินต่อเด้อขอปิดคลิปขอกินต่อ ขอบคุณค่ะฮักกันเด้อขอให้ฮักเจ้า